ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้ติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แปรปรวนตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมครับทำให้เกิดฝนตกหนักมากกว่าความหนาวเย็นที่เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานว่าฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและดินสไลด์ใน สิบ จังหวัดนะครับรวม สิบเก้า อำเภอ สี่สิบแปด ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่บ้านกว่า หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือนเดือดร้อนภาพรวมสถานการณ์อุทกภัยระดับน้ำลดลงแล้วนะครับอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายแต่ยังมีพื้นที่ในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ทางการเกษตรถูกน้ำท่วมขณะที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้อำเภอพานน้ำทะลักเข้าหมู่บ้านตำบลแม่อ้อนานกว่า สี่ ชั่วโมงวัดได้มากถึงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตรทำให้น้ำป่าจากดอยแม่แก้วและอ่างเก็บน้ำแม่แก้วเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน สิบสี่ หมู่บ้านน้ำไหลแรงทะลักเข้าสู่บ้านเรือนอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ชาวบ้านขนย้ายข้าวของหนีน้ำไม่ทันทรัพย์สินรถยนต์รถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายจำนวนมากระดับน้ำบางพื้นที่เกือบหนึ่งเมตรครับรวมถึงบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบ ห้าร้อย หลังคาเรือนนอกจากนี้ยังมีที่อำเภอโนนแดงอำเภอประทายนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมประสานจังหวัดภาคใต้นะครับเตรียมรับมือกับฝนที่ตกหนักและคลื่นลมแรงติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง สิบ จังหวัดเหล่านี้ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าดูจากแผนที่อากาศณเวลานี้ครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนั้นยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับทางด้านภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมถึงทางด้านภาคตะวันออกครับลักษณะเช่นนี้ครับก็ทำให้พื้นที่ประเทศไทยตอนบนนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงไปอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสจากในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับอุณหภูมิก็ลดลงไปแล้วโดยเฉพาะในบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานที่เห็นความชัดเจนมากที่สุดนะครับในขณะที่มรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นครับก็ทำให้พื้นที่บริเวณของทางด้านภาคใต้และอ่าวไทยจะมีฝนตกนะครับแล้วก็จะมีคลื่นลมแรงด้วยในช่วงของค่ำคืนวันนี้พื้นที่บริเวณของทางด้านภาคเหนือฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมถึงจังหวัดตากยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักนะครับรวมถึงน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ดินอุ้มน้ำนะครับส่วนพื้นที่ทางด้านภาคใต้ต้องระวังเช่นเดียวกันโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสครับวันนี้และวันพรุ่งนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนกันต่อไปครับส่วนความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับวันนี้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ทางด้านตะวันตกครับยังคงทำให้พื้นที่ทางด้านตอนบนของประเทศไทยอุณหภูมิจะลดลงได้อีกนะครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสในขณะที่หลังจากวันที่ สิบสี่ ไปแล้วนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นแต่ถ้าดูในช่วงระยะเวลาสั้นครับวันนี้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับโดยลดลงมา สามถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับในขณะที่พื้นที่อุณหภูมิที่ต่ำสุดนั้นอยู่บริเวณของทางภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้บริเวณยอดดอยอินทนนท์นั้นนะครับต่ำสุดอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียสส่วนดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอฝางนั้น สิบสอง องศาเซลเซียสข้ามมาทางด้านภาคอีสานบ้างเช้าวันนี้อุณหภูมิที่จังหวัดนครพนมนั้นลดลงไปถึง สาม องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสขยับมาที่บริเวณของพื้นที่ภาคกลางอำเภอท่าเรือครับต่ำสุดเช้าวันนี้ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสที่จังหวัดอยุธยาครับกรุงเทพมหานครลดลงมาจากเมื่อวานนี้ หนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดเช้าวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้อุณหภูมิยังลดลงอีกนะครับแต่ถ้าดูเรื่องของสภาพอากาศในกรุงเทพมหานครปริมาณฝนวันนี้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่วันพรุ่งนี้ฝนลดลงครับเหลือร้อยละยี่สิบของพื้นที่หลังจากนั้นนะครับในช่วงของวันอาทิตย์นะครับไล่ยาวไปจนถึงช่วงของสัปดาห์หน้าฝนในกรุงเทพมหานครก็จะลดลงไปเป็นลำดับนะครับรวมถึงใครที่จะเดินทางไปถวายสักการะบริเวณของสนามหลวงนะครับก็ต้องเตรียมร่มไว้นะครับแม้ว่าจะไม่มีฝนแต่ก็เตรียมไว้กันแดดครับส่วนสภาพอากาศในช่วงของเทศกาลลอยกระทงนั้นความหนาวเย็นจะลดน้อยลงไปนะครับแต่ฝนนั้นก็ไม่ได้รบกวนสำหรับการเดินทางออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งครับ ทั้งหมดเป็นดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ช่วงเย็นวันนี้ครับ